จ้ะ นั่นมืดไหมคะ มืดไหม เด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ โอ้โอ้เป็นวิดีโอแป๊บนึงนะคะ
ที่รักตัวเองนะคะเด้อขอเสียงคนเดินหน้าต่อเด้อ
โอเคค่ะ
น้องยังลืมเขาบ่ได้มอบโตกับใจอายจ้าบ่ได้มีเจตนาเมาให้โหสีบ่ดีใจอายบันเพชรเก็บแก้วอย่าแป้วแนวซาตวดนี้คนผู้ผู้ดี น้อง มันแค่ของเก่าของห่างเตรียมตัวนะจ๊ะ น้องบ่ควรถือ น้องบ่อยากเป็นคน น้องอย่าถอยน้ำตา ไปเตือนไปทางผู้บ่าวชาย ขอให้อายเจอ คนบ้าน แทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันอายหักน้องเด้อ ไปยากไว้หลัง นำทาง
น้องอุ๋งอิงรัตนาพร โอ้โฆษณา
เอาโฆษณาโอ้ตายแล้ว
เปิดตัวร่างกายอยู่แต่ว่าบ่ถือหูค่ะ
Bước một nhận nhiệm vụ chính và tà tại môn chủ.
ในนี้นะครับผม มาเอาผลงานครับ เอาผลงานครับจะพาไปหาปากก่อนครับพี่น้อง
บ่อยากหักไผ คิดว่าเราไปแล้วกับความช้ำใจ โดนคนตัวจน
เอามาดูอีกหรอกพี่เอฟเอฟมัน เอามาได้ไหนเดี๋ยว
แม้สิ มาแล้วอุ้ยไปรับแขกมา
เดี๋ยวรัตนาพรจะออกไปครับรออยู่
จ้าลูก
เองจากเลยสนุกค่ะ
โอ้มาซะแล้ว มาแล้วคุณอ่ะยัดกระเป๋า
อ่า ชุดนี้กระเป๋าผอมแห้งอะ ชุดนี้กระเป๋ามีเสย
ปกติเคยผมเคยใส่กระเป๋าได้เนี่ย
เฮ้ยมีกระเป๋าใส่
ใส่ชุดงามเลยเนี่ย มันฉีดยาไข่สามเข็ม นัดอีกสี่เที่ย นัดวันที่สองวันที่หกวันที่สามสิบเอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ด
สีใส่กันไหนครับ
ฉีดใส่ก็ได้ ครับ เอาเจอกันที่ไหนแล้วบอก
เอา ว่าว่าก็จะจะเสาแล้ว สวัสดีค่ะ โอ้ประชุมบ่คะวันนี้ อ๋อ
เอาลองสั้นเนี่ยคือไม่ลองอีก พาปิตาเพิ่นไปแล้ว
อ๋อ
พาปิตา พาปิตาลง